โอ้โหเต็มเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตรงประเด็นวันนี้อยู่กับผมรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่านะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะตกใจนะครับกับภาพที่มีฝนตกน้ำท่วมขังถนนความสูงเนี่ยเกือบครึ่งคันรถที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับหรือว่าจะเป็นบางพื้นที่ที่เกิดขึ้นในบางเขตของกรุงเทพมหานครก็มีฝนตกน้ำท่วมขังบนถนนในหลายพื้นที่แม้ว่าจะมีฝนตกเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับสิ่งนี้ก็ทำให้หลายคนอาจจะมีความกังวลว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์นี้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่เองก็มีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางแล้วก็ความเสียหายของทรัพย์สินนั่นเองนะครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์สถานการณ์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับว่าในส่วนของประเทศไทยตอนบนนั้นจะเจอในเรื่องของสถานการณ์ฝนตกสลับไปกับอากาศร้อนนะครับซึ่งก็มีอิทธิพลเนี่ยมาจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่มาปกคลุมในบริเวณตอนบนของประเทศไทยนั่นเองครับ ย้อนกลับไปดูภาพที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมากันหน่อยนะครับฝนที่ตกหนัก สอง ชั่วโมงทำให้ระดับน้ำเนี่ยสูงเกือบ หนึ่ง เมตรนะครับรถต้องฝ่ากระแสน้ำไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะครับทำให้วันนั้นเนี่ยมีการออกคำเตือนผ่านหลายเพจเลยครับว่าถ้าเลี่ยงเส้นทางได้ให้เลี่ยงนะครับเพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างสูงโดยวันนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้สั่งให้หน่วยงานต่างๆเตรียมพร้อมรับมือในช่วงเกิดพายุฤดูร้อนรวมถึงกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาระยะยาวเพราะต้องยอมรับนะครับว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้หลายพื้นที่ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองครับ ขยับกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมากันบ้างครับหลังเกิดน้ำท่วมหลายจุดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมก็มารับฟังคำชี้แจงเหตุน้ำท่วมขังสะพานข้ามแยกเพชรเกษมถนนราชพฤกษ์ขาเข้านะครับจากเหตุฝนตกหนัก เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็พบปัญหามีขยะอุดตันช่องระบายน้ำบริเวณสะพานนะครับจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังพร้อมประสานให้ความช่วยเหลือกับหมวดทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขในจุดที่เป็นปัญหารวมถึงจุดเสี่ยงเพื่อรับมือพายุฤดูร้อนนั่นเองครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่าวันนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับสลับไปกับมีลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งแล้วก็มีเรื่องของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นมาจากทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งช่วงนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในช่วงเดือนเมษายนที่อาจจะเกิดน้ำท่วมขังจากฝนตกหนักได้อีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับนอกจากจะสะท้อนถึงปัญหาการจัดการต่างๆสถานการณ์ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะครับก็ยังรวมไปถึงปัญหาในการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจัดการไม่ดีเนี่ยเราอาจจะต้องเจอในเรื่องของการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงรวมไปถึงการปัญหาแย่งชิงทรัพยากรน้ำกันอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาในบางปีที่ผ่านมานะครับซึ่งนี่ก็ตรงกับเป้าหมายขององค์การสหประชาชาตินะครับที่ต้องการให้ทุกคนนั้นเห็นถึงความสำคัญของน้ำจึงกำหนดให้ทุกวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปีนั้นเป็นวันน้ำโลกนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์จัดการน้ำเนี่ยก็อาจที่จะทำให้เราเจอปัญหากับการพัฒนาน้ำที่ไม่ดีพอเราก็จะเจอกับปัญหาในอนาคตแน่ๆนะครับโดยประเทศไทยเรานั้นเองก็ถือว่ามีกฎหมายน้ำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับที่หวังว่าจะเข้ามาช่วยบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่จนถึงตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรายังเจอปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งที่มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นและก็ยังต้องอยู่กับวังวนเดิมๆวันนี้เราจะชวนมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งกับคุณนิตยากิรติเสริมสินนะครับที่ติดตามในเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศมาอย่างต่อเนื่องต้องเรียกว่าในช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างเจอปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันนะครับคุณนิตยาไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของฝนตกก็ตกโดยไม่มีลางบอกเหตุไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับหรือว่าน้ำแล้งเองก็ตามแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเองก็ได้กลิ่นควันไฟนะครับในช่วงกลางดึกด้วยสิ่งนี้นักวิชาการเองบางท่านบอกว่าเขาเรียกกันว่าเหมือนเป็นในเรื่องของเอ่อ extreme event นะครับไม่แน่ใจว่าในเรื่องนี้เนี่ย ทางนักวิชาการเองจะมีเรื่องของการบริหารจัดการทั้งเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็การจัดการน้ำยังไงบ้างหลังจากนี้ครับคุณนิตยาครับ
เล่าให้คุณรุ่งโรจน์และคุณผู้ชมให้ฟังเห็นภาพกันง่ายๆ อันดับแรกที่เราผ่านมาก็คือเรื่องของกลิ่นของควันที่กรุงเทพมหานครที่เราเพิ่งเจอเมื่อ
ครับ
หนึ่งถึงสอง วันก่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ เพราะว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงมกราจนถึงกุมภาแต่นี้มาเกิดมีนาไปจนถึงเมษา ผิดปกติแล้วนะคะเป็นเนื่องจากสภาพอากาศนั้นนะคะมันแปรปรวนสูงจากร้อนมาเจอเย็นจากเย็นมาเจอฝนชั้นของอากาศมันก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ทีนี้เราอยู่ภายใต้การปกคลุมนะคะของฝุ่นควันอยู่แล้วโดยเฉพาะฝุ่นควันดีเซลนะคะแล้วก็รถยนต์ที่วิ่งในกรุงเทพมหานครก็ปล่อยมลพิษนะคะมีรถตั้งประมาณสิบเอ็ดล้านกว่าคันในกรุงเทพมหานครขณะเดียวกันนะคะรถที่ใช้ดีเซลก็มีอยู่ประมาณสามล้านกว่าคันนะคะนอกจากนี้เรายังมีการทำปัจจัยการเผาอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเผาขยะหรือควันจากพื้นที่ต่างๆหรือจากโรงงานอุตสาหกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้มันคละคลุ้งทำให้บรรยากาศนั้นมันไม่ได้ลอยออกไปมันคือความผันผวนและอุณหภูมิผกผันที่เกิดขึ้นค่ะคราวนี้นะคะเรามาดูเรื่องของฝุ่นกันไปแล้วปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งของประเทศไทยก็คือเรื่องของภัยพิบัติด้านน้ำนี่แหละค่ะคุณรุ่งโรจน์คะปกติแล้วเวลาที่คุณรุ่งโรจน์นะคะอ่านข่าวเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ
เจอภัยแล้งเจอน้ำท่วมเจอวังวนการแก้ปัญหาเคยเห็นการปลดล็อกบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ อ่า หลายครั้งคนก็บอกว่ามันมีกฎหมายนะฮะ มีทีมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ระดับ เอ่อ ดูแลในเรื่องตั้งแต่ฝนตกลงมานะฮะ เรื่องของการมีเขื่อนต่างๆ รวมถึงเรื่องของการจ่ายน้ำให้เป็นไปตามฤดูกาลเนี่ยครับ แล้วหลายคนก็คาดว่ามันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะฮะ แต่ว่าปัจจุบัน <laughs> เหมือนว่าเกิดเหตุขึ้นในไรเวลาแล้งเราเจอเหตุการณ์การแย่งน้ำนะครับ หรือว่าในช่วงฝนตกเนี่ยก็เกิดเหตุน้ำหลากนะครับ เราไม่สามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ด้วย ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีวิธีทางออกทางรอดยังไงบ้างครับ
ค่ะเราก็เหมือนพูดไปแล้วก็เหมือนพายเรือในอ่างนะเจอวังวนแบบนี้ท่วมแล้งแก้ปัญหานะคะก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะการจะรับมือล่วงหน้างบประมาณก็มีไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ pain point สำคัญคุณรุ่งโรจน์อยากจะเล่าให้คุณรุ่งโรจน์และคุณผู้ชมนะคะได้เห็นภาพร่วมกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเวลาของงบประมาณของโครงการต่างๆนะคะที่ผ่านการบริหารจัดการน้ำนะคะจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วจะคิดกันนะคะตั้งแต่ระดับนะคะตั้งแต่ระดับล่างขึ้นไปสู่ระดับบนแต่ล่างนี้ล่างสุดจริงๆหรือเปล่าลองมาดู pain point จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปกติแล้วนะคะหน่วยงานด้านน้ำนะคะที่เขาจะแก้ปัญหาด้านน้ำในแต่ละจังหวัดส่วนใหญ่คิดกันที่หน่วยงานในระดับจังหวัดนะคะแล้วค่อยๆขึ้นไปที่นะคะทางด้านของอนุกรรมการทรัพยากรน้ำคณะกรรมการลุ่มน้ำหรือแม้แต่กนชค่ะถัดมาค่อยมาผ่านเลขากนชนะคะหรือแม้แต่การผ่านเลขาคณะกรรมการลุ่มน้ำประธานอนุกรรมการลุ่มน้ำจังหวัดนะคะแล้วค่อยแจ้งผลปฏิบัติการค่ะไปที่กระบวนการงบประมาณสำนักงบประมาณและถึงกระทรวงนะคะต่างๆด้วยค่ะแต่คุณผู้ชมดูจุดที่อยู่บริเวณด้านล่างนี่คือ pain point สำคัญที่มันไม่ค่อยจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนั่นก็คืออบทผู้ใช้น้ำตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะก็คือว่า ขาดกลไกในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ เนื่องจากว่าขาดองค์ความรู้ที่สำคัญค่ะ ก็คือศักยภาพของคนนะคะ จะต้องอาศัยความรู้และข้อมูลอีกมากเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนั้นนะคะ การเชื่อมโยงระหว่างอบทนะคะ แล้วก็ท้องถิ่นไปสู่จังหวัด มันยังไม่ได้มีจุดที่จะประสานข้อต่อนี้ เพื่อเชื่อมโยงชุดข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปสู่การแก้ปัญหา ไปสู่การนำงบประมาณมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำค่ะ เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญนะคะ เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าดิฉันไปที่จังหวัดน่านมาค่ะ ข้อต่อการปลดล็อกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ดิฉันไปเห็นโมเดลที่จังหวัดน่าน ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอบ่อสวก อำเภอนาซาวนะคะ แล้วก็อีกหลายตำบลค่ะ เขาได้ใช้นะคะเทคโนโลยีในการบริหารจัดการน้ำ รวมถึงนำเอาชุดข้อมูลต่างๆนะคะ ให้คนในพื้นที่ได้ใช้งาน พอใช้งานเสร็จนะคะ เขาก็มีการนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ รวมข้อมูลไว้ในตำบล ซึ่งงานนี้เป็นงานวิจัยจากนักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่เขาทำขึ้นมาร่วมมือกับสกสว ร่วมมือกับวชนะคะ เพื่อให้ชุมชนนั้นได้มีอุปกรณ์นะคะ ในการเก็บข้อมูลในพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้ท้องที่ท้องถิ่นของตนเองนั้นมีข้อมูลเพื่อที่จะไปต่อยอดในการที่จะต่อรองในการทำงบประมาณด้านน้ำต่อไป เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมลองไปตามจากรายงานกันค่ะ ภูมิประเทศของจังหวัดน่านมากกว่าร้อยละแปดสิบห้าเป็นภูเขาสูง พื้นที่ป่าไม้และอุทยาน และต้นกำเนิดแม่น้ำน่านที่มีทั้งภัยน้ำหลากและน้ำขาดแคลนในฤดูแล้ง ที่เป็นปัญหาเดิมๆที่วนเวียนไม่รู้จบ แต่เมื่อนักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้นำกลไกจัดการน้ำ การใช้เทคโนโลยีอย่างแอปพลิเคชัน Epic Collect ไฟ ให้ท้องถิ่นเก็บฐานข้อมูลด้านน้ำของตัวเอง ทั้งผังน้ำ ข้อมูลแหล่งน้ำ ความต้องการการใช้น้ำ สมดุลน้ำ และการวิเคราะห์ปัญหาด้วยตนเอง จนสามารถทำแผนและส่งต่อนำเสนอในรูปแบบแดชบอร์ด ให้เป็นภาพรวมจัดการน้ำของอปท.ได้ถือเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ที่คนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมจัดการน้ำเอง
จากเดิมเนี่ยนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยขอโครงการงบประมาณด้านน้ำเนี่ยมักจะไม่ผ่านนะครับก็เพราะว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่พอพอเรามาหนุนเสริมให้เขาเนี่ยใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยครับเก็บข้อมูลจากการเดินสำรวจจริงๆ ทั้งทุกๆประเภทแหล่งน้ำเนี่ยมันทำให้ข้อมูลจากมือถือเนี่ยไหลเข้าไปอยู่ที่อบต.พอไหลเข้าไปอยู่ที่อบต.เสร็จแล้วเนี่ยเราเรียกว่างานหลังบ้านก็คืองานหนึ่งตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลถูกต้องไหมนะครับพอข้อมูลถูกต้องเนี่ยก็จะเอามาวิเคราะห์ไปใช้งานต่อแล้วใครตรงทำหน้าที่ตรงนี้การเก็บข้อมูลเนี่ยเราพยายามจะให้องค์กรผู้ใช้น้ำหรือแกนนำหมู่บ้านหรือแกนนำในท้องถิ่นเก็บข้อมูลให้เขามีส่วนร่วมให้เขาเดินให้เห็นข้อมูลมาเพราะนี้เป็นส่งต่อมาที่เจ้าหน้าที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์มาดูละ พอมีข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นภาพว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับมีความต้องการน้ำเท่าไหร่พอดูสมดุลน้ำเนี่ยต้องการมากกว่าที่มีพอต้องการมากกว่าที่มีก็จะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรมันก็พัฒนาไปสู่แผนงานโครงการ
ที่เราเน้นก็คือเรื่อง หัวใจสำคัญคือฐานข้อมูล นะครับฐานข้อมูลที่ทางทีมอาจารย์วินัยมาให้จัดทำเรื่องฐานข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งน้ำ นะครับแล้วก็ ก็ต่อยอดนะครับมามาสำหรับข้อมูลที่ท้องถิ่นเองจะใช้ นะครับโดยเฉพาะเรื่องอำนาจหน้าที่ของเราเรื่องการจัดเก็บรายได้จัดเก็บภาษี นะครับก็เอาตัวนี้มาต่อยอดนะครับแต่คิดว่า หัวใจสำคัญข้อมูลเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญในการชี้ขาด บอกว่าเราจะ พูดง่ายเราจะลบหรือจะทำ กิจกรรมใดๆมันต้องมีข้อมูลคอยสนับสนุน
ส่วนรูปธรรมอีกด้านคือการจัดการน้ำด้วยฝายแกนดินซีเมนต์ที่ผู้ใช้น้ำในพื้นที่ร่วมกันตัดสินใจก่อสร้างฝายหลังเห็นข้อมูลจากการจัดเก็บฐานข้อมูลในพื้นที่ว่าขาดแคลนน้ำจึงเริ่มสร้างฝายเพื่อกักเก็บชะลอน้ำใช้ปลูกพืชผักสร้างรายได้
เมื่อก่อนนะถ้าไม่มีฝายนะครับ ช่วงนี้น้ำมันจะไหลไปเลยไม่มีน้ำเก็บนะครับ หลังจากทำฝายแล้วนะครับน้ำกักเก็บมีน้ำคือดักน้ำใต้ดินไว้ ทำให้น้ำยกระดับขึ้นนะฮะและสองข้างทางสองข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย จะชุ่มไปด้วยน้ำเพราะว่าน้ำไม่มีลอดใต้ดินนะครับน้ำกระจายออกข้างจะเห็นบ่อน้ำครับตรงนั้นนะครับเป็นบ่อบ่อน้ำใต้ดินนะครับ หลังจากที่เราทำฝายแล้วนะครับบ่อน้ำระดับมันจะยกขึ้นมานะครับ ปกติณวันนี้ของปีที่แล้วนะครับระดับน้ำจะลงต่ำหลังจากมีฝายเสร็จระดับน้ำของบ่อนี้จะยกระดับขึ้นมาเยอะมากเลยครับ
สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมในตำบลนาซาวอำเภอเมืองน่านคนนี้ก็ยอมรับว่าหลังมีฝายแกนดินซีเมนต์จากกลไกหมู่บ้านเมื่อปีที่แล้วเธอมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายเมล็ดพันธุ์แตงโมที่ขายกิโลกรัมละ เจ็ดพัน บาทและได้เงินรอบหนึ่งรอบละ ห้าถึงหกหมื่น บาทเป็นผลลัพธ์มาจากการมีน้ำทำการเกษตร
ประมาณสองไร่เนี่ยปลูกแตงโมเนาะแต่ว่าทำทำมันอายุมันก็สองเดือนกว่าที่จะได้เก็บเนาะ แล้วก็ มันมันเลี้ยวเหลีย ทุกอย่างจะทุเลี้ยวเหลียถั่วโปดถั่วเหลียงอย่างนี้แตงโมนี่มันจะเลี้ยวอายุมันเลี้ยว จะได้เก็บประมาณสองเดือนกึ่งเนี่ย สองเดือนกึ่งก็ประมาณเวลาทุนมันก็ลงทุนประมาณสักหมื่นนี่ ก็ได้ได้อยู่ห้าหกหมื่นเนาะ
ถัดมาที่บ้านสมัยหมู่ที่สองในตำบลนาซาวอำเภอเมืองน่านจุดนี้ก็มีการขยายผลเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อาสาสมัครประชาชนที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนหลังงานวิจัยเข้ามาให้องค์ความรู้ด้านน้ำจากกลไกท้องถิ่น
พอเราทำแล้วมีน้ำขึ้นมา ก็ได้ปลูกข้าวโพดไปหนึ่งครั้งแล้วก็ ถั่วเขียวหนึ่งครั้งอันนี้เป็นเป็นการทดลองแล้วมันได้ผลดีมากเลยมันงามนะเพราะ เราลองขุดดินดูเงี้ยใต้ดินเนี่ยมันซึ่งมันเคยแห้งแบบแข็งมากแต่ทีนี้มันมีความชุ่มชื้นอ่ะ
ไม่ต่างจากตำบลบ่อสวกอำเภอเมืองน่านถือเป็นต้นแบบการบริหารจัดการน้ำทั้งการใช้เทคโนโลยีการใช้ฝายแกนดินซีเมนต์การเพิ่มโซลาร์รูฟและการมีส่วนร่วมท้องถิ่นข้างเคียงหลายตำบลมาร่วมมือกันในการบริหารจัดการน้ำเพื่อเสนอโครงการพัฒนาแหล่งน้ำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นในการแก้ปัญหาน้ำเพื่อชุมชน
น้ำเนี่ยมันมันไม่ได้แบ่งเขตการปกครอง ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาแบ่งเขตการปกครองก็จริงแต่น้ำมันไม่ได้แบ่งเขตเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องมีความร่วมมือร่วมกันระหว่างหน่วยงานอบทใกล้เคียงกัน อย่างพื้นที่สามตำบลของเราก็คือตำบลบ่อสวกตำบลเรืองตำบลนาซาวเนี่ยเราพอเราอยู่ภายใต้งานวิจัยเราเห็นได้เลยว่าน้ำมันไม่สามารถที่จะทำจากอบตไหนอบตหนึ่งเท่านั้นมันจำเป็นที่ต้องมีความร่วมมือร่วมกัน ปัจจุบันเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันสามตำบลมันถึงเกิดภาพรวมของการขับเคลื่อนของลำน้ำชื่อว่าลำน้ำซาวปัจจุบันมีโครงการหนึ่งโครงการก็คือโครงการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ที่ทางอบจเข้ามาสนับสนุนจาก โครงการที่มันเกินศักยภาพของอบตก็อบจก็ก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้โครงการต่างๆในอนาคตเนี่ย จากหนึ่งอบทมันควรที่จะมีมากกว่าหนึ่งอบททำงานร่วมกันในลำน้ำเดียวกัน อยากจะให้เกิดความร่วมมือในระดับ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในหลายๆลำน้ำก็เชื่อว่าพอเราทำระดับ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในลำน้ำเนี่ยแล้วขยายเพิ่มขึ้นเป็นระดับลำน้ำสาขาขยายเพิ่มขึ้นเป็นระดับลุ่มน้ำน่านเนี่ยในภาพรวมของจังหวัดน่านในอนาคตเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าความมั่นคงทางด้านเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ที่ผ่านมาอบต.บ่อสวกอบต.เรืองอบต.นาซาวอบต.ผาสิงห์ในอำเภอเมืองน่านส่วนอำเภอแม่จริมได้แก่อบต.หนองแดงและเทศบาลตำบลหนองแดงได้ทำกลไกนี้แล้วและมีนวัตกรท้องถิ่นราวๆห้าสิบหกคนโดยมีกลไกจัดการน้ำระดับอบท.การจัดการน้ำด้วยฝายแกนดินซีเมนต์มีแผนงานที่เสนอระบบไทย Water Plan เพื่อพิจารณารับงบห้าสิบสี่โครงการขณะเดียวกันเกิดบันทึกความร่วมมืออบท.ในการจัดการลุ่มน้ำย่อยการพัฒนาหลักสูตรการจัดการน้ำท้องถิ่นและยกระดับน้ำไปสร้างอาชีพ นิตยา กิรติเสริมศิลป์รายงาน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นใหม่นะคะที่เป็นโมเดลใหม่ว่าถ้าสร้างส่วนร่วมของคนในท้องถิ่นให้เขาได้มีการนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเก็บเองทำเองรู้เองและสามารถรู้ปัญหาของตนเองได้มันก็จะนำไปสู่นะคะการต่อยอดในเรื่องของการใช้ข้อมูล
ครับ
ว่าเรามีแหล่งน้ำนั้นจริงหรือไม่จริงแค่ไหนไม่ทับซ้อนกับกระทรวงไหนกรมไหนที่มาทำแหล่งน้ำนั่นเอง
ครับเก็บเองทำเองอย่างเดียวไม่พอนะครับน่าจะต้องนำข้อมูลเหล่านี้รายงานขึ้นไปสู่หน่วยงานในชั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนในการกำหนดนโยบายด้วยนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับมาดูอย่างที่บอกว่าเรามีกฎหมายน้ำเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับหน่วยงานเหล่านี้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำเป็นข้อเสนอส่งต่อมากำหนดเป็นนโยบายเพื่อลงลึกไปในแต่ละพื้นที่ให้มีความสอดรับตามความต้องการแต่ละพื้นที่ยังไงบ้างไหมครับคุณนิตยา
จริงๆแล้วมันมีกลไกสำคัญเลยค่ะเพราะว่าเมื่อข้อมูลครบนะคะทุกอย่างมันก็จะถูกจัดส่งอย่างมีระบบและไม่ทับซ้อน
ครับ
แต่จริงๆแล้วปัญหาที่ผ่านมาเราแค่ได้แค่กลุ่มตัวอย่างโมเดลที่เห็นเท่านั้นแต่ที่ผ่านมานะคะก็คือว่าอย่างประเทศไทยของเรานะคะถ้าวิเคราะห์ปัญหาเรื่องของภาวะนะคะน้ำท่วมน้ำแล้งจะพบว่าความมั่นคงทางด้านแหล่งน้ำนะคะเรื่องของการอุปโภคเรื่องของการเกษตรเนี่ยมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งแต่ถ้าใช้โมเดลเหล่านี้ก็น่าจะแก้และปลดล็อกได้จริงๆแล้วที่ผ่านมานะคะถ้าจะคุยเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำแล้งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทำก็คือว่ามันจะทำให้เห็นข้อมูลว่าจุดไหนแล้งจุดไหนควรสร้างแหล่งน้ำจุดไหนควรที่จะสร้างแหล่งกักเก็บน้ำหรือแม้แต่การสร้างนะคะ เจาะบ่อบาดาลนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดภาวะน้ำท่วมคุณลองคิดดูสิว่าถ้าเรามีข้อมูลคุณจะทำอะไรบ้าง
อืมครับผมก็หลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็ยังเจอปัญหาน้ำท่วมน้ำขังอยู่นะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราบอกว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยน้ำมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทำไมเวลาไปเรากักเอาไว้ไม่ได้เลยนะครับคุณนิตยา
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปลดล็อกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะจัดการน้ำคือการทำแหล่งกักเก็บน้ำนะคะขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางได้นะคะในแต่ละพื้นที่
ครับ
แต่หัวใจสำคัญค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คุณรุ่งโรจน์ดิฉันจะบอกว่าสิ่งที่เขาใช้เป็นไฮไลท์ในการบริหารจัดการก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้ละค่ะนี่ก็คือแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันไฟนะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เขาใช้เก็บข้อมูลในพื้นที่ดิฉันเห็นเขาไปเก็บนะคุณรุ่งโรจน์
ครับ
ว่าแอปพลิเคชันนี้เข้าง่ายพื้นที่ที่ไม่ค่อยจะมีอินเทอร์เน็ตนะคะก็สามารถเก็บได้นะ
ครับ
ก็ไปยืนอยู่ตรงพื้นที่ที่ใกล้กับแหล่งน้ำนั่นแหละแล้วก็เก็บข้อมูลกรอกว่าพื้นที่ตรงไหนพิกัด จี พี เอส ตรงไหน
ครับ
หรือแม้แต่จุดสำคัญสำคัญที่มันยังขาดแคลนมันแห้ง มันแล้งตรงไหนนะคะเขาก็พิกัดมาเลยตรงนั้นขึ้นภาพหน้าจอเลยนะ
อืม ครับ คนทั่วไปสามารถโหลดมาแล้วก็ไปใช้สำรวจเองในพื้นที่ได้ไหมครับ
แล้ว ตอนนี้ยังเป็นโมเดลต้นแบบที่ใช้ในท้องถิ่นที่จัดเก็บโดยเจ้าหน้าที่ก็ไม่แน่ครั้งต่อไปก็จะอาจจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ
ครับ ครับ
แต่แอปพลิเคชันตัวนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่ในพื้นที่อบต.แล้วมีอินเทอร์เน็ตก็โหลดอัปโหลดขึ้นเลยว่าที่เราไปเก็บมาวันนี้พื้นที่ไหนบ้างมันก็จะครบครอบคลุมเป็นเครือข่ายใยแมงมุมนะคะ
ครับผม
เก็บแบบนี้แล้วพอทุกคนเห็นข้อมูลร่วมกันหมด คุณรุ่งโรจน์เห็นนะคะนายอำเภอเห็นนะคะผู้ว่าเห็นแล้วก็คนในชุมชนเห็นเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะคะเห็นไหมความซ้ำซ้อนก็ไม่เกิดขึ้นค่ะคราวนี้กลไกที่เขาใช้ในการพัฒนาต่อยอดนะคะจากโมเดลตัวนี้นะคะพบว่ากลไกนี้ได้ผลนะคะเพราะว่ากลไกการพัฒนาด้านน้ำในระดับตำบลสิ่งที่เขาทำร่วมกันก็คือว่าเขาทำกับประชาชนองค์กรผู้ใช้น้ำอย่างที่คุณรุ่งโรจน์บอกว่าเรามีกฎหมายพรบน้ำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด องค์กรผู้ใช้น้ำก็เป็นอยู่ในกฎหมายนั้นนะคะก็อยู่ในชุมชนเหมือนกันและคณะทำงานบริหารจัดการน้ำระดับตำบลก็มีหน้าที่สอดส่องดูแลและทำงานร่วมกันพอผลลัพธ์ที่ได้เขาได้อะไรนะคะตอนนี้นักวิชาการเขาไม่ให้ความร่วมมือในการให้คำแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจุฬาอบทใกล้เคียงนะคะก็มาให้ความร่วมมือนะคะหรือแม้แต่สำนักงานการเกษตรปศุสัตว์ชลประทานในพื้นที่ก็เห็นข้อมูลชุดนี้ด้วยกันค่ะและที่สำคัญอบทใกล้เคียงคุณรุ่งโรจน์นะคะ
ครับ
เห็นอบทนี้ทำอบทนี้ก็อยากทำบ้างพอทำและเชื่อมโยงปรากฏว่าแหล่งน้ำที่มันไหลมาไม่ใช่แค่พื้นที่เดียวไงน้ำมันไหลมาจากอีกจังหวัดหนึ่งตำบลหนึ่งมันต้องบริหารร่วมกัน
ครับ อืม
นะคะพอมันมาเชื่อมโยงข้อมูลมันก็เป็นเครือข่ายใยแมงมุมที่สำคัญนะคะทางด้านของโยธาธิการที่เขารับผิดชอบในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะคะก็เห็นข้อมูลชุดนี้ร่วมกันก็กลายเป็นว่านะคะพอเป็นข้อมูลชุดนี้ร่วมกันเสร็จนะคะเกิดการสำรวจพื้นที่การรวบรวมข้อมูลและชาวบ้านยังวิเคราะห์ปัญหาได้ด้วยตนเองด้วยนะ
วิเคราะห์เองเลยนะฮะ หลังจากนี้ไม่ต้องรอรัฐแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาสามารถวิเคราะห์ตนเองได้แล้วก็กำหนดแนวทางแก้ไขเพราะอย่างคุณรุ่งโรจน์สมมติว่าคุณรุ่งโรจน์อยู่พื้นที่ภาคเหนือเนาะคุณรุ่งโรจน์รู้เลยว่าฤดูนี้เนี่ยฝนมันจะตกนะมันจะตกไม่ตรงกันนะประเทศไทยอะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ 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 อา
บางครั้งมันเหลื่อมๆกันมานิดหนึ่งนะคะก็สิ่งนี้แหละค่ะก็เป็นกลไกสำคัญลองไปฟังเสียงนักวิชาการพร้อมกันค่ะว่ากลไกนี้นะคะมันประสบความสำเร็จด้วยรูปแบบนี้ได้อย่างไรบ้าง
การบริหารจัดการน้ำให้เข้มแข็งเนี่ยก็คือเรามีภาคส่วนของวิชาการ เรามีภาคส่วนของหน่วยงานราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วเรามีภาคประชาสังคม เรามีพระสงฆ์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกการเชื่อมสามพลังนะครับ เราจะเห็นว่าภาควิชาการก็เป็นทางกระทรวงอว นะครับหน่วยงานวิจัยต่างๆนะครับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในส่วนของราชการก็จะมีราชการในระดับจังหวัดราชการระดับหน่วยงานแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราถือว่าเป็นภาคราชการที่ใกล้ชิดประชาชน เรามีส่วนที่สามก็คือภาคประชาสังคมองค์กรผู้ใช้น้ำนะครับพระสงฆ์ในพื้นที่สถาบันการศึกษาในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาเชื่อมงานกันงานตรงนี้มันนำไปสู่การทำงานเสริมพลังกันเราเรียกว่าการ ขยับเขยื้อนด้วยสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา หรือไตรพลังในการที่จะทำให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันมุ่งสู่การใช้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนรวมถึง หน่วยงานราชการเองก็มีภาคีที่เข้ามามีส่วนร่วมได้ผู้รับประโยชน์จริงๆเนี่ยเขาลุกขึ้นมาเป็นเจ้าเจ้าของการแก้ปัญหาของเขาเอง
เป็นแหล่งข้อมูลแบบปฐมภูมิกันเลยทีเดียวนะคะ ลองมาดูค่ะว่ากลไกนี้มันจะไปต่อยังไงในระดับบนกันบ้างค่ะ ลองดูภาพนี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งในชุมชนหมู่บ้านนะคะ จัดทำนะคะเกี่ยวกับข้อมูลชุดนี้ ปรากฏว่าตั้งแต่หมู่บ้านลำดับที่ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยค่ะมาจนถึงอบทนะคะทำให้ทุกคนนั้นเห็นข้อมูลชุดนี้ร่วมกันเสร็จนะคะ มันก็จะไปสู่อำเภอในการวางแผนในการขยายพื้นที่นะคะ ที่จะมีการบริหารจัดการน้ำที่แบบนอกเหนือจากที่อบทเขาเกินความสามารถที่จะทำจากนั้นนะคะทางจังหวัดก็เหมือนกันค่ะ ก็พอไปถึงจังหวัดก็จะมีประธานนะคะก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะอนุกรรมการลุ่มน้ำนะคะ ก็จะมีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ทางด้านของจังหวัดด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะเมื่อไปถึงลุ่มน้ำน่านนะคะ มันก็จะเข้าสู่โหมดใหญ่แล้วก่อนที่จะไปถึงระดับประเทศนะคะ ในช่วงเวลาถัดไป แต่ระหว่างนี้นะคะ หน่วยงานประชาสังคมนะคะ หรือเอกชนหรือแม้แต่ประชาชนต่างๆนะคะ ก็จะมีชุดข้อมูลนี้ร่วมกันค่ะ ที่สำคัญศูนย์น้ำจังหวัด ก็ดูแลระบบฐานข้อมูล รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล รวมถึงเสนอข้อมูลนะคะ แล้วก็มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจได้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าใครจะทำอะไรแบบไหนค่ะ กลไกนี้นะคะ ก็เป็นกลไกที่มหาดไทยกำลังให้ความสนใจ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ระบบตรงนี้มันต้องเดินทางนะจากข้อมูลตั้งแต่ตำบลขึ้นไปถึงประเทศเนี่ย เราก็ต้องมีระบบสนับสนุนนะตั้งแต่ว่าวิธีการกรอกข้อมูลคืออะไรข้อมูลต้องใช้อะไรท้ายสุดรูปแบบเนี่ยถ้าเราสามารถจะเป็นระบบ จี ไอ เอส ได้มันก็จะทำให้ข้อมูลที่เกิดจากตำบลขึ้นมาอำเภอจังหวัดหรือส่งไปที่ลุ่มน้ำเนี่ยเป็นระบบเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องใช้ทำงานซ้ำซ้อนได้เมื่อข้อมูลได้ข้อมูลมาซ้อนกันก็จะรู้ว่าโครงการเนี่ยมันมีที่อื่นเสนอมาหรือเปล่าก็ตรวจเช็คได้ง่ายขึ้นระบบนี้ก็จะสนับสนุนการทำงานแล้วก็ให้คำตอบที่เร็วมากขึ้นครับ
สิ่งที่ทางทีมวิจัยทำเนี่ยมันสามารถไปประยุกต์ใช้ในหลายพื้นที่ได้ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ชุมชนเข้มแข็งและมีความพร้อมอยู่ แต่เขาขาดในเรื่องของระบบสารสนเทศ ระบบเทคโนโลยีที่จะช่วยเขาต่อเติมทำให้เขาสามารถมองเห็นภาพอนาคต และเอาไปประยุกต์ใช้ต่อได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเนี่ยเดี๋ยวผมผมก็ได้คุยกับทางทางทีมวิจัยไว้เบื้องต้นแล้วล่ะว่าเราจะขับเคลื่อนที่จังหวัดไหนเริ่มต้นก่อน อย่างเช่นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยอะไรเงี้ยซึ่งเรามีความพร้อมของกลุ่มคนกระทรวงมหาดไทยเรามีระบบสารสนเทศที่เป็นระบบ เอ็ม โอ ไอ วัน เอ็ม โอ ไอ วัน ที่มันต่อจากระดับหมู่บ้านเนี่ยขึ้นไปถึงกรม ไปถึงกรมไปถึงรัฐวิสาหกิจ นะฮะแล้วมันจะเข้าไปช่องเลยเพราะนั้นเนี่ยจังหวัดเนี่ยถ้าจังหวัดเนี่ยอย่างที่บอกฮะ ถ้าผู้บริหารระดับจังหวัดผู้บริหารระดับอำเภอเนี่ย ลงมารับรู้ปัญหาแล้วก็สามารถต่อเชื่อมไปได้เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงข้างบนจริงๆเพราะนั้นการส่งต่อเนี่ยจะต้องเป็นสองบทบาทของคนนี้แหละที่ต้องส่งต่อยังไงขึ้นไปแล้วพอไปถึงจังหวัดปุ๊บเนี่ยจังหวัดก็ต้องส่งต่อให้กรม ซึ่งในระบบจังหวัดเนี่ยขึ้นไปกรมนี้ไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยคือ เราไม่ค่อยมีเรื่องจากพื้นที่ขึ้นไปหากรม นะครับจนกระทั่งเราทำระบบ เอ็ม ไอ วัน ขึ้นมาเสร็จเนี่ยไอ้พื้นที่เนี่ยมันไปหากรมแล้วแล้วมันเป็นแผนภูมิใยแมงมุมเลยนะเชื่อมเข้าไปให้เห็นเลยว่าทำอันนี้แก้อันนี้ได้ทำอันนี้แก้อันนี้ได้แล้วมันจะได้กลับมาตรวจสอบเชิงคุณภาพด้วยเพราะว่าการการเสนอโครงการส่วนใหญ่เป็นเชิงปริมาณ นะซึ่งกระทรวงกำลังปรับเลยว่าไม่ใช่แล้วต้องเป็นเชิงคุณภาพ
ค่ะก็มีแนวโน้มว่าขณะนี้นะคะมหาดไทยเขาจะมีการขยับนะคะทำโครงการนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ จังหวัด ภายใน สาม ปีจะขยับให้ได้นะคะ ครอบคลุม สี่สิบห้า จังหวัด พอจะเป็น ความหวังนะคะสำหรับคนที่ขาดแคลนน้ำนะคะหรือต้องการที่จะบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อย่างน้อยการสร้างการมีส่วนร่วมนี่แหละสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ ครับสิบจังหวัดก็น่าจะขยายไปเรื่อยๆก็น่าจะเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าในระดับพื้นที่เนี่ยเห็นความสำคัญของน้ำเนี่ยเท่าๆกับในเรื่องของถนนนะฮะเท่ากับในเรื่องของที่ดินที่บางพื้นที่เนี่ยไปให้ความสำคัญอาจจะค่อนข้างมากกว่าการจัดการน้ำเนี่ยพอเรามีทั้งกลไกนะครับคุณนิตยาแล้วก็มีกฎหมายด้วยแล้วก็มีชุดข้อมูลเนี่ยครับที่มาจากฐานล่างเนี่ยเสนอขึ้นไปยังผู้บริหารเนี่ยครับหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยก็น่าจะทำให้เรื่องของการกักเก็บการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพนั้นเกิดขึ้นได้จริงนะครับ